โหลดเรียบร้อย Chapter Select เราถึงเรือ เราก็กดชวนอยู่ไหนวะ
ช้าจริงๆช้ามากเฮ้ยช้า
ชวนไปแล้ว ช้าอะไร
ขอกระสุนลูกซองหน่อยครับ
กระสุนลูกซอง เอาอีกไหม
ถ้ามีอีกก็เอานะเอามาให้หมดนะเพราะเดี๋ยวเข้าเกมมาเพราะต้องส่งลูกซองมาให้ผมเฮ้ยมีเยอะว่ะสุดยอดจัดพอแล้ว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 
ลูกซอง เอ่อ เอา
แล้วก็ติดลูกซองมาให้ผมด้วยเฮ้ยเพิ่งสังเกตนี่อะไรวะน่ะทำไมปืนแม่งมีเก้าเก้านัดวะน่ะ
ไม่รู้แม่ง ไป ยาแค่นั้นน่าจะพอ เดี๋ยวหาตามข้างทางเอา
อ่ะนี่คือรอ ready
รอ ready ชิปเด็ก
เราไม่ต้องตัวกระสุนหมดกันแล้วนะคือนี่อะไรเก้าเก้านัด
<laughs>
ตรงมา
This ship is huge.
ไหนวะ
เร็ว
Do you think they're planning to use it to spread Uroboros?
No, using a ship like this would give away their position too soon. They must have another plan.
ไปครับคนจริงต้องรีบไปสปีดรันกระสุนปืนสั้นเพราะจริงๆไม่ต้องเก็บกระสุนก็ได้นะเฮียถ้ากระสุนจะเยอะขนาดนั้น
ไหน
เกิน limit เกิน limit ปืนด้วยนะ
อืม
โอ้โหโอ้ยยิงกันเพลินเลยเฮีย
เฮ้ย ใครใคร
มันเขวี้ยงระเบิดมาน่ะข้างบนนั่นน่ะ
อืม
แม่งใส่เกราะ
มึงใส่เกราะเหรอ
นี่เขาเดินแบบไม่ต้องเก็บกระสุนอะไรทั้งนั้นนะครับผม กระสุนในตัวก็เหลือเหลือเหลือเฟือแล้วนะจุดนี้
เอา เห็นอยากได้เยอะไม่ใช่เหรอ
ได้อะไรไม่มีปืน
ก็เอาไปสิที่โดน drop ๆอ่ะ
ไม่ไม่มีปืน
อ๋อ เอาไปสักอันไหมล่ะ
นี่อะไรเนี่ยทำไมมีกระสุนเยอะขนาดนั้น drop มาบ้างดิ drop มาเยอะๆ
อะละ
drop มาอีก drop มาอีก เฮ้ยได้ปืนว่ะ
ได้แล้ว
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวทำไมปืนพี่ว้อบยังอยู่อ่ะ
ไม่รู้ กูงงอยู่เนี่ย
เฮ้ย
กูงงอยู่เนี่ย
ชีตเอนจินเนี่ย
ชีสมันไม่มีนะเว้ยแบบเนี้ย
เอากระสุนเอากระสุนมาอีก เอามาอีก
หมาหมา
เอากระสุนมาอีก ส่งกระสุนมาให้ผม
นี่กระสุน
เอากระสุน ไม่ไม่กระสุนที่พี่ว้อบใช้อยู่แหละแบ่งมาบ้างดิ
มันกิฟไม่ได้แล้วอ่ะ
งั้นก็กิฟปืนมา
ปิ๊บกิฟไม่ได้แล้วต้องต้องต้องโยนทิ้งก่อนใช้เสร็จโยนทิ้งเลยแล้วเดี๋ยวให้
<chuckles> ยังไงวะ
มึงอ่ะใช้เสร็จแล้วมึงก็โยนทิ้งแล้วเดี๋ยวกูหยิบให้ใหม่
คืออะไรวะชิบหาย แล้วส่งมาอีกอันเลยไม่ได้เหรอ
ส่งไม่ได้มันเหมือนมีปืนอยู่แล้วอ่ะ ต้องใช้ให้หมด
อ่ะส่งส่งส่งมา <chuckles>
ไอ้เหี้ยได้เฉย
ส่ง
<laughs>
คืออะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยบัก
งง งงกับเขาจริงๆ
แล้ว หมามา
โดนโดนเออคนเนี้ยไอ้คนขี้โกงเงี้ยมันต้องโดน
โอ๊ย โกงอะไร
โกงคนนี้อะไรมีกระสุนแมกนัมตั้งหกสิบกว่านัด
กูไม่รู้
นี่มันโกงชัดๆเออให้มันตายไปให้มันตายไป
เออ กูไม่รู้
คนประเภทเนี้ยไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับไปเก็บของก่อน นำไปกระสุนเยอะนำไป
แฟด แฟด
อย่าเก็บอย่าไอ้พวกคนกระสุนเยอะอย่าเก็บ
มันไม่ใช่กระสุนมันเป็นตัง เดินติดอะไร ตันว่ะ อ๋อกด เอ็ม ดูนี่ว่ะเออนี่ไงนี่นี่ มันให้ไปทางนี้เลี้ยว
กระสุนไรเฟิล
ไปไง
ขึ้นไปข้างบนไง หรือเปล่าวะอ๋อผ่านไปอ่ะ
นี่ไงเปิดละเปิดได้ละ
มีทางตัน ต้องผ่านทางขวานี่ไป
นี่ต้องใช้คีย์การ์ด
เฮ้ยมันไม่มีปืนที่กูอยากได้แบบกระสุนดอกมั่งมาดันตรงนี้ก่อน
Hurry up! Hurry up! Chris! Come on!
ทำไมดนตรีมันอ๋อหยุดแล้ว แล้วไงทางนี้ อ้าว
อ๋อโกงว่ะ
อ้าว
เรียบร้อยมีคนโดนขัง
อ้าวแล้วคน
และกูเสือกอยู่ข้างนอก
<laughs> เอ้ยเอ้ยอยู่ข้างในยิงได้นี่หว่า
งั้นยิงต่อไป เดี๋ยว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 ไม่ต้องการปืนกระบอกนี้ เพื่อนเพื่อนมึงจะ drop แต่ปืนอันนี้ไม่ได้ นี่ไงลูกซองไปเลย
แมกนัม
เฮ้ยมัน drop อะไรวะ คีย์การ์ดว่ะ
คีย์การ์ดเหรอ
อืม
รู้สึกว่าต้องไป
ไปไหนไปยังไงล่ะครับ
ต้องต้องต้องช่วยเพื่อนออกมาให้ได้เนี่ย
น่าจะช่วยไปยังไงครับ
มันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะคีย์การ์ดอะไรอ่ะ ดูไงวะ
เฮ้ยทำไมข้างในมีของ drop วะ
อ๋อ อ้าว
เออยิงไอ้นี่นี่ว่า มันยิงได้ use key card แล้วก็ผ่านด่านไปคนเดียวนะฮะ ตามสูตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันออกแบบมาให้ผมผ่านไปคนเดียวเว้ยเกมเนี้ย ไม่ไงกูมีลูกซอง เฮ้ยลูกซองไม่ reload ไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูบั๊กอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ยทำไมปืนนี่มาจากพี่วอปแม่ง reload ไม่ได้วะ เอาอีดอก
What
นี่แม่ อีห่า
อุ้ยโอ้ หมา
ทำไมผมจะไปช่วยอะไรกับคนคนนี้ไม่ต้องไปช่วยหรอกจริง พวกภาระของสังคม
<laughs> ยังไม่เลิกอีกเหรอไอหมาเนี่ย
โอ้โหมึง อ๋อมัน reload ได้แค่ห้านัดแล้วทำไมตอนอยู่กับพี่วอปมัน reload ได้สิบนัดวะ กูงงกับตัวเองจริง
มันเป็นบั๊ก ไปไหนต่อเนี่ย กด เอ็ม ไม่ได้ด้วย
อืม
เอาได้แล้ว
ส่วนผมก็แค่ลงลงไปข้างล่างนะ มาเนี่ยตรงประตูผมก็เปิดให้แล้วนะ
นี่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 
เออจริงๆต้องผ่านตรงพี่วอปไปแล้วก็ขึ้นบันไดไปใช่ไหม
เออบันไดอยู่นี่บันไดอยู่ข้างหลัง
เงินเนี่ยไม่เคยเก็บ ทิ้งคิดว่าตัวเองมีกระสุนเยอะแล้วไง
เฮ้ย
คนประเภทเนี้ยเป็นภาระของลูกหลาน แล้วกระสุนนี่มันก็ drop จังเลยชิบหาย
โอ้โห
drop กระสุนไรเฟิลเนี่ย drop อยู่นั่นเนี่ย เดี๋ยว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 ทำไมรู้สึกเหมือนมีประเด็น
อ้าว อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ดีๆก็ได้ทอง
มานี่มานี่
ไปทำไมผมจะไปหาพี่อ๊อฟทำไม
มันต้องใช้สองคน
เอ๊ะ ไม่เกี่ยวกับผมผมเอาทองผมต้องการเงิน
รู้สึกมีเสียงไปทางนู้นนั่นน่ะ
มี มีประเด็นอยู่เนี่ย
เออ
เรียบร้อย
โอ้โห ตัวระเบิด
มาทำไม อุ้ยเจอ เจอของต้องข้ามมาเก็บก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รวดเร็วรวดเร็ว อะไร
ทำไงอ่ะ
ยิงเนี่ยครับยิงให้ผมด้วยครับ
อ๋อ
โอ้โห คนอย่างนี้มาเป็นมาเป็นเกมเมอร์ได้ยังไงวะไม่มีเซนส์เลยโอ้
ไม่รู้ โอ้
เนี่ยหมาแม่งแอบมองผมอยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย ไปไหนแล้ววะตายแล้ว
เฮ้ย เอา
เอ๊ะข้างหลังนี่ไปไหนได้ อีหมาตัวนี้มันยังอยู่กับกูอีกเหรอ มันโหลดไปแล้ววะ
โอ้เวน อุ้ย โอ้โห
หมามันช่างเยอะอะไรขนาดนี้ เขาไปทางโน้นกันนะฮะถามว่าเราไปไหมไม่ไปฮะมาฟาร์มเงิน ฟาร์มทอง
ฟาร์ม
เอ๊ะอีมา
ดนตรียังไม่หยุดเลยเนี่ยมาเรื่อยๆปะเนี่ย
ถ้ามี มีหมาอยู่กับผมสองตัวเนี่ย
อ๋อ
คุณรู้จักแมกนัม อ้าว หายไปแล้ว โอ้คนที่เกิด
ไป
Sheva! Come on! Sheva! Sheva! Hurry!
Okay, come on, come on!
Hurry!
Rod, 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 Roger, rod, okay.
<laughs> Sheva! Come on!
What the
เอาระเบิดครับ ดูท่าจะเยอะเกินไปแล้ว อีแมกนัมเนี่ยทิ้งไปเลยกันแรงก็แรงแต่ว่าแม่งกดใช้ไม่ได้งง นี่ไงปืนจากคนที่บั๊กมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นปืนบั๊กบั๊กไง
อืม <laughs>
ไร้ประโยชน์จริงๆ
เฮ้ย เต็ม ถ้าโดดลงไปนี่ เออ
This tanker is so big. It won't be easy finding Wesker.
That won't be a problem. Once he knows we're here, he'll find us.
And how do you know that?
Let's just say we have a history together, and he's not the type to let grudges go.
Hmm. You must have done something to really piss him off.
It goes a bit beyond just pissing him off.
So, are you going to tell me what happened?
Maybe.
ปืน
But not until after we put an end to all this.
ปืน
Deal?
นี่แหละที่เราต้องการนะฮะ
Okay, but I'm holding you to that.
หึลูกซองเหรอ หรืออะไร
ลูกซองไม่ลูกซองลองยิงดูก่อนลูกซองครับลูกซองกระจอกกระจอกที่วอฟให้มาก็เขวี้ยงทิ้งไปครับ มันหมดประโยชน์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
นี่ตรงนี้เป็นกระสุนอีก อ้าว ไม่ใช่ทางนี้เหรออ๋อ
ปืนทรง
ทางนี้
ปืนทรงปืนสั้นเนี่ยเขวี้ยงทิ้งไปให้หมดเกะกะเลอะเทอะ ตอนนี้เราจะกลายเป็นเชว่าปืนลูกซอง มาเปิดคนเดียวไม่เป็นหรือไงเนี่ย
<laughs> ดอกมาอ้าว
ฟรีซ
What's going on here? Nothing that concerns you.
จะทำอะไรของ มึง
We're not giving you an option.
ไม่ใช่ ธุระของมึง
Now spit it out.
เธอไม่มีสิทธิ์มา พูด
Tell us what we want to know and you won't hurt her.
เธอมีสิทธิ์แค่ ตอบอย่างเดียว
Where's Wesker?
ตอบมาเวสเกอร์อยู่ไหน
You can behave yourselves. Maybe I'll tell you.
ถ้าเกิดมึงทำตัวดีๆเนี่ยนะบางทีกว่าจะบอกก็ได้ อะไรหล่นครับยา
Damn it!
She's tough.
บ้าเอ้ย
I'll give her that much.
อะไรวะ T-Touch แปลว่าอะไรไม่รู้
What's this?
อะไรเนี่ย พี จี หกเจ็ด เอ ดับเบิลยู
Chris, is this...
Whatever it is, Excella seemed protective.
คริสนี่ มัน ไม่ว่ามันคืออะไรก็ตาม เอ็กเซล่าพยายามปกป้องมันอย่างดี
อย่างดี
อืมไอตอนที่มันพูดตรงทางลงนั่นก็บอกประมาณแบบเฮ้ยถังระเบิดนี่นะ
อืม ไหน
นั่นไงในตู้มีนี่ด้วยนะลูกกระสุนไรเฟิลน่ะไม่ระเบิดล่ะโอ้เศร้าเลยกูโอ้โหคนแบบนี้มันต้องระเบิดตายเท่านั้น
ไหนระเบิด ไม่เห็นระเบิด
ไอสัตว์เครื่องระเบิดเครื่องระเบิดไปแม่งเด้งกลับมาหากูอีก
<laughs>
โอ้ยเหี้ยชีวิตคนเราจะทำเวรทำกรรมอะไรขนาดนี้แล้วนี่มันอะไรของมันเนี่ยกระสุนลูกซองมึงเยอะเหลือเกินเอ้ยไม่ใช่กระสุนไรเฟิลไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยมีเสียง
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไป
ทางนั้นก็ถูกแล้วแม่เหรอ
อ๋อนี่เรามาเรามาจากทางนี้ใช่ไหมทางนี้ไปไม่ได้ไหมเพราะเอ็กเซล่าไปทางนี้เราก็เลยต้องมาทางนี้
นี่ไงถูกแล้ว อืม
อุ้ยเต็มเลยผมมีแต่ลูกซองอ่ะผมยิงไม่ได้เลยวิ่งดีกว่านี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบเปิดปุ๊บมาปั๊บโอ้แล้วกูมีแต่ลูกซองมึงเล่นปืนกันแต่ละอย่างวิ่งใส่เลยครับผมนี่เอออะไรจะขนาดนั้นไปวิ่ง
อืม อ้าว ตายหมด
เฮ้ยอะไรมันจะตายง่ายขนาดนั้น
แต่ดนตรียังไม่หยุดเลยนะ น่าจะยังไม่หมด
นี่ไงเพราะว่าอ้าวเหี้ยระเบิดอะไรอีกเนี่ยเพราะงี้ไงสังคมของเรามีคนแบบเนี้ย
ไหนวะ
คนแบบพี่พ็อปเนี่ยไงมันถึงได้ทำให้เกมมันเล่นง่ายขึ้น
นี่ง่ายเหรอ
เออ คิวก่อน ยิงมันยิงมัน ผมไม่มีปืนไปสู้กับมันตอนนี้เฮ้ยมีคนเคลี้ยงระเบิด
ยิงอยู่
เฮ้ยระเบิดตู้มีคนกระเด็นมาวะโอ้โหกูอุตส่าห์จะลุ้น
<laughs>
ยิงเนี่ยตัวบงตัวบนน่ะเต็มหมดเลยนะ
ไหนวะ
บนนั้นน่ะบนประตูอะตายยังวะ ขึ้นมาทำไมเนี่ย กูลงมาแล้ว ที่ใต้ตีนน่ะยิงปะ ยาแดงครับเก็บ ลองคิดดูปืนผมยิงซอมบี้ไม่ตายเว้ย
โอ้โห
แต่พี่ว่ายิงสามทีตาย อีดอก
<laughs>
กูลูกซองยิงจ่อๆ
โอ้ย
ตั้งหลายนัดมึงไม่ตาย
โอ้ ปีน บึ้มแม่ง โอ้โอ
โอ้โห
โอ้
เอาเลยคนกระสุนเยอะแม็กนัมเลยยิงเข้าไปดิ มันยิงผมมันยิงผมยิงมันยิงมันยิงมัน เดี๋ยวอย่ามาทำใช้ปืนกระจอกได้วะมีถึงแม็กนัมไม่ใช้กูละงงเลยคนแบบนี้จริงๆ เฮ้ยมันเพี้ยงระเบิดมา ปืนดีๆยิงเข้าไปผมอุตส่าห์มาล่อให้ขนาดนี้
เฮ้ยมันต้องทำอะไรวะมันต้องต่อยมันป่ะน่ะ
ไม่ยิงดิ
เออ
ต่อยมันก็ไม่ตายหรอกมันต้องกระสุนอัดเท่านั้น
อ่า Hangar key card
กระสุนปืนสั้นไม่เก็บฮะ ไม่ต้องการของกระจอกคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้สองอันไปอีก
ไปไหนอะ
เอาไปหาไง
นี่ไงกล่องกล่องกล่องนั้นอะกล่องนั้นอะใช่เปล่า
ไม่รู้ผมไม่สนผมสนกล่องนี้ นี่ไงคีย์การ์ดอีกอัน กลับไป
เออ
แล้วคือกูเป็นคนเก็บ แต่ทำไมเขาเสือกไปยืนรอตรงนั้นได้ เอาไปตอนไหน
โยนให้เมื่อกี้เปล่า
ไม่เคย ไม่เคยโยนอะไรให้กับคนแบบนี้
โอ้
ยิง คนมีปืนเยอะ ยิง เราไม่สนใจฮะ หน้าที่ของเราคือการฟาร์ม
เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย ตัวไหนเนี่ย
ยิง ยิง โอ้โห เพราะคนแบบนี้แหละ เกมเราถึงได้ดำเนินไปได้ช้าขนาดนี้ จัดการมัน อืม ยิงให้ตัวนี้หน่อย ตายแล้ว อีกแค่นี้อะไรเนี่ย ฮะ มึงอะไรของมึง ฮะ
ยิงแล้วสั่น
โอเค
เฮ้ย แจกนี่หว่า ลดแลกแจกแถม
ไอ้นู้นเดินไปไหนอะ ได้อะไร ไม่ได้อะไรเว้ย
Come on!
Roger.
Come on!
Chris!
Roger!
So, you've made it this far.
อืม เรามาได้ไกลขนาดนี้ อ้าว มันพูดถึงไอ้พวกนี้เห รอ
Too bad you won't
พวกนายมาได้ไกลมากเลยนะ
further.
แต่ว่าแย่หน่อยอะ คงไปได้ไม่ไกลไปมากกว่านี้แล้ว
A new superior breed of human,
อะไรวะเนี่ย
given birth by the progenitor virus.
มันบอกว่ามนุษย์รุ่นใหม่เนี่ย
The Wesker children
จะต้องแบบได้รับอะไรสักอย่างโปรเจกต์อะไรสักอย่างไวรัสอะ
were endless
ในระ ในโครงการ Children Wesker อะไรไม่รู้
Of them, only one survived. You.
โชคดีมากเลยที่แบบ ว่าการทดลองนั้นเหลือคนผู้รอดชีวิตหนึ่งคนนั่นก็คือนาย
Are you saying I was manufactured?
I was to become a god,
คุณกำลังบอกว่าผมถูกสร้างขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะกำลังจะ กลายเป็นพระเจ้าอยู่แล้ว
creating a new world with an advanced race of human beings.
สร้างโลกใหม่ และทำให้ผู้คนเนี่ยได้มีวิวัฒนาการ
All was lost.
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเจ๊งไปพร้อมกับแรคคูนซิตี้แล้ว อ๋อ นี่เป็นฉากที่ตอนไอ้นี่
Back.
ไอ้คริสกับ
Your creation still holds great
ไอ้จิลเนี่ย ไป หาสเปนเซอร์ ไอ้นี่ก็คือด็อกเตอร์สเปนเซอร์ ผู้ก่อตั้งอัมเบร่า
อ๋อ
Now my candle burns dimly.
แต่ว่าเวลาของฉันใกล้จะหมดแล้ว
Isn't it? For one who has the right to be
มันก็น่าสมเพชนะสำหรับใครสักคนหนึ่งที่กำลังจะเป็นพระเจ้าอยู่แล้ว
God. To face his own mortality.
แต่ดันต้องมา
The right to be a god.
เหมือนกับแบบว่าพูดอะไรวะต้องมาตายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์ที่เป็นพระเจ้างั้นเหรอ
เออ
That right is now mine.
แต่ว่าสิทธิ์นั้นเป็นของฉันแล้ว
The right to be a god.
สิทธิ์เป็นพระเจ้าเหรอคนอย่างแกนะ
You. Arrogant even until the end.
เออ arrogant แปลว่าอะไรวะ
Only one truly capable of being a god deserves that right.
คนที่จะพูดคำคำนั้นได้ ก็คือคนที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นจริงๆเท่านั้น
The right.
อืม สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ
With Uroboros,
ด้วยอุโรโบรอส
I have that right.
ฉัน มีสิทธิ์นั้น
โอ้หกขีดหนึ่ง